นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุ ทธัสสะ บัดนี้ มือนี้ตัวละน้อยได้มาร่วมในงานเจ้าทำทานไปหา ญาติกาผู้ตาย แล้ว หลานบ่มี น้อยังแล้วสิแถมพรดอกสอนทรง อานิสงส์ส่วนนี้ ให้ไปสิว่าสองทางให้แก่ดวงวิญญาณนางสาวแพ้วนาภาชัยปัญหา ผู้เพิ่นตายโนไป แล้ว ว่ามาเด้อ อมาเอาบุญโนไป จัง ยังขึ้นเบิง ถึงสวรรค์เอาไป ฟันหน้าโลกให้มุนเพ ทลายมา มาเอาบุญโนไป จัง โยมพี่บ้านท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านฟ้า ไปคอย ท่าอยู่สวรรค์ นางสาว เปียวนภา ว่า มา เด้อ ว่า มาเด้อ ให้เจ้าขี่สั่งมามารับเอากองบุญ มาเอาไปเป็นทุนส่งหนุนไป เมือง ฟ้า
โหยเดโนแต่เจ้าตาย ได้หาย นา กายาเจ้าไฟ ได้เผาจุจี บัดนี้โนเหลือตั้งแต่อาทิ มีแต่หูปไทยเจ้าพอให้ตายายและแม่เจ้า อยู่ทางบ้าน เพื่อนลำเย นางสาวเพียวนภา บาดบ้านเพิ่นไปให้กะยังหูตาวมา บาดบ้านเพิ่นไปนาเพิ่นกะยังได้ตาวคง บาดเจ้าตายหนู ไปแล้วอยู่สาย เด โอ้ยเดโนบัดเจ้าตายไปแล้วอยู่ใส่โนมีสิลีคอยมือนั่นมือนี้แม่นคอยแล้วกระเป๋า ได้ นางสาวเพียวนาภา ชัยปัน เรือเมียนขึ้นต้นไม้ ไปน้ำหมู สกุณา เรือเมียนไป น้ำฝูงกาสิเสียวบิน ลม ตรง บาดน้ำน้องนอไหลเจ้า ว่าลม หนาวพัดโย ดไป นางสาวเพียวนาภา เอ้ย โอ้ยเดโนเจ้าสิมีเสื้อผ้าอาภรณ์ตุ้มหัวกายเนื้อบัวโน ลายามเมื่อเมื่อยหมอกย่อยเสียวห่มเป็นเฮือน เอาแสงดาวโน แสงเดือนเฮ็ดแสงกระบอง ไต แสนอาลัยน้ำเจ้าบ่มีเบาเบยสวงเสียนอนความกะบ่ไหว เสียนอนง่ายกะบ่แล้วข้านิ่งแก้วดอกบัวเศร้า
แล้วจังว่า นางสาวเพวนภาวา มา เด้อโอ้ย โอ้ โอ้ ว่ามาเด้อ ให้เจ้า มาโนเอาตน มีทั้งหมอนพร้อมสาดเสือเงินคำโนปั๊มพร้อมวิญญาณเจ้าให้ตาวมา มื้อนี้ญาติพี่น้องได้ตกแทงกองบุญ มีพระเวนเข็นมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า นางสาวเพวนภาวาเชิญมา เด้อ ว่าเชิญมาเด้อ ให้เจ้ามาโนกินข้าว ในพระเวน แม่ ญาติพี่น้องเจ้าได้ตกแต่งมีทั้งแกงอ้อมต้มของหวานส้ม คู่สุแนว
ลาวาสาธุเด้อขันเจ้าอยู่ภาคพื้น ขอให้อวยขึ้นกราบอย่าได้ไปไหลลับที่บุญอยู่ทางนี้ธรณีอยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณนางสาวเพียวนภา ใช้ปัญหาข่อยนี่นั่นให้เพิ่นฝ่าวดอกเตามา ว่ามาสา เด้อ มาสาเด้อขั้นเดือนมืดคอยขี่มาซ้ำละขั้นเดือนดำให้เจ้าขี่มาพายตามสายลมมาไว้ไว้ขั้นเจ้ามาเตทิศใต้อย่าคา พื้น ว่าเพียนดี
มื้อนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรณ์หาญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพอมีนางสาวเพวนภาวา มาเด้อ มาตามเสียงนอของของ งานสลองของตีทรง เสียงของดังมงมงหอดคุ้มเหนือคุ้มใต้ ได้ยิน แล้วให้ตาวมา ว่า ดวงเอ๋ยดวงวิญญาณท่านลาเลือน แม้นกี่ปีกี่เดือนจะห่วงหา มาเถิดน้อ มารับเอาบุญ ญาไป สถิตเมืองฟ้า สถา พร ญาติอยู่หลังตั้งใจให้ถึง เจ้า อย่าโศกเศร้าเสียใจให้หม่นหมอง มาเถิดน้อ มารับไปที่เปลือง รองดวงจิตพองลายลาคีสุขี เถิน นางสาวเพวนาภาวาสา ธุ วาสาธุ สาธุ เด้อ เย ถ้า หากมีชาติหน้าอนาคตาชาติใหม่ ให้ได้มาพบพ่อได้มารวมห่วมสกุลสำหรับชาตินี้นั้นหากได้ห่วมสกุลโกกพญากรรมได้ย่อยกเอาเจ้าไปนอไก่แล้ว ขอให้เมียยันแก้วมารับเอาดวงวิญญาณให้นำส่วนให้ นาำส่งขึ้นสวรรค์ทองไป โยงโยงพุ่นละเด้อทานเอ้ยอย่ามีเศร้า ว่าเก่ามองสันดอกนา ศรัทธา โย